เนื่องจากว่าจุดรับ quest มันอยู่ไกล ผมยังจะขอเปิดรายการด้วยการวิ่งไปด้วยพูดไปด้วยกันแล้วกันนะ อ่ะโอเค หลังจากที่ใน part ก่อนๆหน้านี้เราได้ทำซีรีส์ของ quest เส้นทางผู้ถูกเลือกโดยมังกรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครบทั้งสิบ quest แบบครบถ้วนกระบวนความเลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมอ่ะทีนี้ผมก็บอกไปว่าตอนเนี้ยมันไม่ใช่ว่า quest โลกมันหมดแล้วนะ มันยังเหลือ quest โลกอยู่บ้างประมาณสี่ quest กับอะไรยิบย่อยอีกนิดหน่อยที่สามารถพบเจอได้ระหว่างสำรวจโลก และนี่จะเป็นหนึ่งใน quest โลกที่ผมจะมาทำอ่ะซึ่งนั่นคือจุดที่ผม mark เป็นเครื่องหมายตกใจตรงนี้ไว้นั่นเอง ตรงเนี้ยมันจะมี quest โลกอีก quest หนึ่งอยู่ มันไม่ได้อยู่ในซีรีส์ไหน แล้วก็ไม่ได้เป็น grand quest ด้วย มันเป็น quest โลกสั้นๆ แต่ก็ไม่รู้นะว่าสั้นที่ว่านี่คือกี่นาที เพราะว่าผมไม่ได้เช็คเยอะขนาดนั้น แต่รู้แค่ว่าเออ มันก็เป็นอีกหนึ่งเนื้อหา quest โลกที่เรากำลังจะนำมาทำกัน เราจะเห็นว่า
風よ
นี่คือหลุมปริศนาที่เหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรก็ตามที่มันหล่นลงมาจาก
散れ。
เอ่อ น่าจะไม่ใช่จากโลกเราอะเพราะไม่งั้นมันคงจะไม่เกิดเป็นหลุมใหญ่ขนาดนี้ และไอ้เจ้าเด็กนั่นก็ไม่มีท่าทีระวังตัวเลยแม้แต่น้อย ก็ยืนดูว่าก้นหลุมมีอะไร โดยไม่กลัวว่าจะตกลงไปเลยสักนิดเดียวอะก่อนที่เราจะเข้าไปใกล้เด็กคนนั้น ก็เอาเป็นว่าเราซูมหน้าแม่เสือสาวคนนี้ เพื่อให้เห็นว่าเราเล่น quest ของ ห้าจุดศูนย์ ใน patch ห้าจุดหนึ่ง อ่าใช่ เราเล่นช้าแหละ เรา เรามอบตัวเองแล้วกัน อ่ะ เอาเป็นว่าก็ ยังไงก็ตามไปดู intro กันก่อน
Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. I'm talking trips to
โอเค ทีนี้มา เรามาดูเจ้าเด็กนี่กันดีกว่าว่าไอ้เจ้าเด็กที่ไม่รู้จักระวังตัวคนนี้ แล้วพ่อแม่มันไปไหนไม่รู้เนี่ยมันคือใคร มันมองลงไปทำอะไรใต้หลุมนั้น ไอ้เธอมาทำอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ อุ้ยใช่ให้ตกใจ ตกใจนะเนี่ยเอ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ ถ้าเกิดตกลงไปพี่จะจดชดใช้ผมยังไงเนี่ย ลิ้นพันหมดแล้ว ตอนเนี้ยพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวผมมันยังไม่ตื่นน่ะ ผมเป็นแค่เด็กน้อยที่ไร้พลังก็เท่านั้นเอง อ่าขอโทษที ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เธอตกใจนะ ว่าแต่พลังที่ซ่อนอยู่มันเป็นเทคนิคพิเศษอะไรแบบนั้นเหรอ ไม่นะไอมอนกูว่าเด็กมันน่าจะแค่เบียวอะ ในเมื่อเป็นพลังที่ซ่อนอยู่ แล้วผมจะรู้ได้ยังไงมันคืออะไรอ่ะ อืม อายุแค่นี้แต่หัดเบียวแบบหัดอยู่ในเบียวแล้วเนี่ย มึงยังไม่ถึงมสองนะซ้ำนะดูจากทรงแล้ว อย่าพูดเรื่องพวกนี้เลย พวกพี่ช่วยตามผมหาชิ้นส่วนดวงดาวกลับมาได้ไหมอ่ะ ปกติผมคอยช่วยงานมาม่าโคโค่ก็เลยพอมีเงินค่าขนมอยู่บ้าง โมด้าพวกเนี้ยผมให้พวกพี่หมดเลยก็ได้ เฮ้ย ไอเด็กนี่ มึงนี่ใจป่านะเนี่ย เป็นเด็กเป็นเล็กหัดใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเลยแหละ อยู่ดีๆก็จะมารับจ้างนักผจญภัยอย่างพี่ให้ช่วยงานเฉยเลย ในเมื่อมาขอความช่วยเหลือจากคนอื่น อย่างน้อยก็ควรแนะนำตัวก่อนสิ อ่า ขอแนะนำตัวก่อนนะ ฉันน่ะชื่อไปมอน ส่วนคนเนี้ยชื่อ ซี ดี เอ็น ว่าแต่ลุงมิมทำหน้าดุน้องทำไมน่ะ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ชื่อในตอนเนี้ยเป็นแค่ code name เท่านั้นนะครับ คนอื่นๆเนี่ยเรียกผมว่าออโก้ พวกพี่ก็เรียกผมแบบนี้ก็แล้วกัน ส่วนเรื่องชิ้นส่วนดวงดาว พวกพี่ยินดีจะช่วยผมไหมอ่ะ อืม จะว่าไปแล้ว ชิ้นส่วนดวงดาวคืออะไรกันแน่ ฟังดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่หาได้ยากอยู่นะ เหมือนหลุดมาจากสตาร์เรลมากกว่า นั่นคือเศษชิ้นส่วนที่หล่นลงมาจากฟากฟ้า เมื่อหามันเจอและนำมันกลับไปไว้ที่เดิม ก็จะได้รับพลังที่เคยสูญเสียไปกลับคืนมาครับ พวกพี่ดูสิ ดวงดาวที่ตกลงมาจากฟากฟ้าอยู่ข้างล่างนั่นน่ะ ที่นั่นจะต้องมีเบาะแสของชิ้นส่วนดวงดาวแน่นอน พี่สาวผู้ใจดี ยังไงก็ช่วยผมหน่อยนะ เออ กูเหลือบตาไปเห็นหีบ Luxurious ใบนั้นพอดีเลยว่ะ เอาละเอาละ จะช่วยเธอสักครั้งก็ได้ แต่ว่าจะว่าไปแล้ว ชิ้นส่วนดวงดาวกับพลังที่สูญเสียไปอะไรนั่นน่ะ มันเหมือนเนื้อเรื่องในนิยายเลยนะ ป่วยมสองปะเนี่ย พวกพี่ไม่เคยได้ยินเรื่องราวของคอยลอกับอูคูคูเหรอ งั้นผมยกให้พวกพี่ก็แล้วกัน คุณพ่อเล่าให้ผมฟังตั้งหลายรอบ ผมจำได้ขึ้นใจเลยล่ะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือ พวกเราลงไปดูด้วยกันก่อนเถอะครับ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ quest อธิษฐานกับดวงดาว ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องลงไปข้างล่างพร้อมกับน้องออโคที่เขาเรียกว่าเป็น code name แล้วเราได้หนังสือมาเล่มหนึ่งด้วยนะ อุ้ยกดผิด เราได้หนังสือมาเล่มหนึ่งด้วยซึ่งเราสามารถอ่านได้จากตรงนี้ ใช่ไหม อ่าใช่ หนังสือเล่มล่าสุดที่เราได้มาตะกี้ เอ่อ มันน่าจะอยู่ข้างล่าง เอ่อ ไหนวะ แป๊บ ราชาภูเขาไฟและเข็มร้อยเงา ไอ้หนู มึงเอาหนังสือเล่มไหนให้กูเนี่ย ไอ้เหี้ยเยอะจัด แป๊บนึงนะ ผมขอกรอหาก่อน แมวีโมตู มันไม่ได้เรียงได้ไง คือมันไม่ได้เรียงเป็นประเทศด้วย ประเด็นอะ เอ่อ ทำไมผมหาไม่เจอวะ อ๋อ นี่ไงเนี่ย อยู่ข้างบน ไอ้เหี้ย อยู่ข้างบนนู่นเลย เรื่องราวของคอยลอกับอูคูคู ซึ่งอันเนี้ยไปอ่านกันได้นะ ผมขออนุญาตไม่อ่านออกเสียงนะ เพราะว่ามันยาวมาก คือถ้าอ่านไอ้นี่เพียวๆเนี่ย น่าจะได้สาระ quest น้อยกว่าใช้เวลาในการอ่านไอ้หนังสือเล่มนี้ซะอีก ก็เอาเป็นว่าผมว่ามันน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับตำนานท้องถิ่น หรือ quest โลกที่เรากำลังทำอยู่นี่แหละ เพราะว่าไหนเด็กมันก็ส่งมาให้เราแล้ว อ่ะโอเค เพราะงั้นผมเข้าเรื่องก็คือทำ quest ต่อกันดีกว่า เดี๋ยวหนังสือค่อยว่ากันเนาะ เดี๋ยวไปอ่านนอกรอบกันได้ เพราะยังไงมันอยู่ถาวรอยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวเช็คชื่อ
さあ。
quest นิดนึง อธิษฐานกับดวงดาว คุณได้พบกับเด็กน้อยที่กำลังตามหาชิ้นส่วนดวงดาวในป่า ป่าอีกแล้ว มันใช่ป่า คือผมคิดว่าคำว่าเออภาษาอังกฤษมันคงใช้คำว่า wild อ่ะ wild ที่หมายถึงแบบบุกป่าฝ่าดงอะไรอย่างเงี้ย แต่ wild มันไม่ได้แปลว่าป่าอย่างเดียวเว้ย มันแปลว่าแบบสถานที่ที่เป็นแบบอยู่ในธรรมชาติก็ได้ มันจะเป็นทุ่งก็ได้ เป็นทะเลทรายก็ได้ มันใช้คำว่า wild ได้เหมือนกันอ่ะ เออ มันไม่ได้แปลว่าป่าเว้ย เฮ้ย ผมลงมาคนเดียวไม่ไหวแน่ๆ ขอบคุณพวกพี่มากนะครับ นี่คือดวงดาวที่ร่วงลงมาจากฟากฟ้างั้นเหรอ ถ้าดูใกล้ๆแบบนี้ อืม หินนี่มันก็ มันก็แปลกจริงๆนะ เราก็ดูไม่ออกว่ามันคือหินอะไรอะแต่แบบอ้อพลังลึกลับทะลักออกมาจากในตัวเลยอะเอ๊ะ พูดจริงพูดเล่นเนี่ย จริงหรือหลอก ไม่สิ ยังหาชิ้นส่วนที่กระจัดกระจายหายไปไม่เจอเลยไม่ใช่เหรอ จะว่าไปแล้ว ที่นี่มีเบาะแสของชิ้นส่วนจริงๆเหรอเนี่ย ไม่เห็นมีเบาะแสอะไรเลยอ่ะ งั้นเราควรทำยังไงกันต่อดีอ่ะ คงต้องใช้กำลังแล้วล่ะครับ ใช้พลังของเทเบลลี่ซอรัสทุบมัน ไม่แน่เราอาจจะได้รู้ว่าชิ้นส่วนที่หายไปอยู่ไหนก็ได้นะ ปัญหาส่วนใหญ่สามารถแก้ไขได้ด้วยกำลัง คุณพ่อเขาบอกว่าอย่างนั้นน่ะเฮียสอนลูกไม่ดีเลยสัตว์ แต่ผมยังไม่ได้ปลุกพลังให้ตื่นขึ้น แล้วก็ยังไม่มีซาเรียนเป็นของตัวเองเหมือนกันน่ะ ยังไงก็รบกวนพวกพี่สาวด้วยนะ พ่อมึงสอนไม่ดีเลยอ่ะ ปัญหาทุกอย่างไม่ได้แก้ด้วยกำลังนะเว้ย มึงต้องใช้ปัญญาก่อน แล้วถ้าปัญญาแก้ไม่ได้ก็ใช้กำลังไอ้สัตว์ กำลังมันควรจะ priority ทีหลังเว้ย ปัญญาต้องมาก่อน คุณพ่อต้องดีใจมากแน่ๆเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แต่กูขอไปเก็บกล่องก่อน ข้างหลังมีกล่องอยู่เนี่ย เห็นปะเออ
まあ多少はモラになるはず。
เดี๋ยวผมค่อยไป mark แล้วกัน
さっさとしまっとこ。
เพราะว่า quest นี้มันมีกล่องใบนี้ใบเดียว คือลงมาเสร็จปุ๊บแล้วก็เก็บกล่องได้เลย เผลอๆเอาจริงๆอ่ะ น่าจะโดดลงมาก่อนได้ด้วยซ้ำมั้ง แต่ไม่แน่ว่าถ้าโดดลงมาอาจจะโดนกระชากเข้า cutscene อยู่ดี เพราะว่าตะกี้คือเราเลือกที่จะเดินไปคุยกับน้องเองใช่ไหม เออ มันก็ไม่แน่เหมือนกัน แล้วแต่เดี๋ยวเดี๋ยวลองหลายๆแบบดีกว่า ถ้ามีไอดีลอง อ่ะ โอเค งั้นน้องเขาบอกว่าให้เราทุบใช่ไหม
じゃあ行くよ。
อ๋อ โอ้โอ้เชี่ย หินก้อนเท่านี้ให้กูตีทิ้งเลยเหรอ ถามจริง ดูนั่นสิ บนกำแพงมีแสงวิบวับ อ้าว กูอ่านทันแค่นั้นอะกูอ่านทันแค่นั้นอะไอเวนเอ้ย ไม่เงย มึงก็รีบไป อ่ะ ช่างเถอะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันว่าตะกี้น้องเขาพูดว่าอะไร มันให้ผมอ่านแป๊บเดียวเลยเว้ย แบบแป๊บเดียวจริงๆอะ อันนี้อะไรอะ อ๋อ เศษหินที่ว่าต้องหาคืนใช่ไหม ชิ้นส่วนดวงดาว โอ้เยอะเลยเว้ย แหมดีนะ มีซิโลเนนมาวิ่ง อ้าว ติด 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 เอ้ย เอาว่ะ เชี่ย สไลด์ถอยหลังได้ด้วย โคตรเท่ เชี่ยแม่เสือสาวโคตรแจ่มแจ่มแจ่ม แต่ผมว่าพลังน่าจะหมดก่อนแน่เลย เอ้ยลืมกด spacebar โอ๊ย อ่ะครบแล้วสามชิ้น ไหนอ่านสิก่อนเอาไปให้น้องเขา ชิ้นส่วนดวงดาวน่าจะอยู่ล่างๆเลยอ่านนี่ไงชิ้นส่วนประหลาดที่ออโก้เรียกว่าชิ้นส่วนดวงดาว ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับเดี๋ยวลงไปก่อน เก็บมาให้แล้วจ้า แม่เสือสาวเก็บมาให้เรียบร้อย น่าจะประมาณนี้แหละมั้ง คำขอครั้งเนี้ยง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะเลยอ่ะแต่มันวิเศษขนาดนั้นจริงๆเหรอก่อนหน้านี้ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอยู่เลยอ่ะ อ้าวไอ้ม่อนนี่อย่าบอกนะว่ามึงก็อยากปลุกพลังที่ซ่อนอยู่ข้างในตัวเหมือนกันน่ะ อ่าแน่นอนอยู่แล้วสิถ้ามีความสามารถในการค้นหาหีบสมบัติที่เหนือชั้นหรือพลังที่แข็งแกร่งสุดๆจนสามารถจัดการกับ monster ได้ในหมัดเดียวพ่อไม่เซนามะอ่ะ แบบนี้ก็สะดวกมากเลยไม่ใช่เหรอ มีซีดีเอ็นไม่อยากได้ยังไงอ่ะเออก็อยากได้อยู่นะอยากได้พลังที่ทำให้เมียที่ แบบที่เขารักๆเราอยู่แล้วอ่ะยิ่งรักยิ่งหลงเรามากขึ้นกว่านี้ไปอีกอ่ะ อ๋อไอ้เหี้ยเจ้าชู้นะมึงเนี่ย เอ่อต้องการพลังมากกว่านี้ อ๋อ โอ้ พี่สาวรีบใส่ชิ้นส่วนที่หายไปกลับเข้าไปในดวงดาวเร็วเข้า ว้าวผมจะปลุกพลังอะไรขึ้นมานะไม่แน่นะอาจจะเหาะขึ้นไปบนฟ้าได้ก็ได้ <laughs> แบบโฮมแลนเดอร์อ่ะเออกูว่ามึงไม่อยากเป็นโฮมแลนเดอร์หรอกเชื่อกู มึงอยากจะเป็นซูเปอร์แมนหรืออะไรก็ได้อะแต่ไม่อย่าอย่าเป็นโฮมแลนเดอร์เลยเชื่อกู พี่สาวมัวลังเลอะไรอยู่หรอ รีบใส่ชิ้นส่วนที่หายไปลงไปในดวงดาวเถอะ ก็ได้ก็ได้เซาซีจริง อ่ะวาง ดาวที่ร่วงหล่นเอ๋ยจงแสดงพลังที่แท้จริงออกมาซะผู้กล้าที่ผ่านมาทดสอบมาขอรางวัลแห่งความกล้าและความจงรักภักดีจากเจ้าแล้ว อ้าว เด็กแม่งวิ่งเบียวมาแต่ไกลเลย จงตื่นเถอะหัวแห่งราตรีได้ชิปเมนต์ด้วย อา ซี ดี เอ็น เธอรู้สึกถึงพลังพิเศษบางอย่างไหมอ่ะ อืมรู้สึกว่าเมียประมาณยี่สิบคนที่มีอยู่ตอนนี้เขารักเรามากขึ้นนะพ่อไง อ่าล้อเล่นล้อเล่นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษนะ หินก้อนใหญ่เนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยอ่ะไม่มีแสงลึกลับสว่างขึ้นมาไม่ได้สั่นสะเทือนหรือว่าปริแตกอะไรด้วยซ้ำอ่ะ อ่าหรือว่าคาถาที่ท่องไปเมื่อกี้มันจะไม่ถูกต้องถึงแม้ว่าจะฟังดูเหมือนว่าจะถูกแล้วก็เถอะ แต่เวลาที่พวกเราสำรวจโบราณสถานบางครั้งก็เจอสถานการณ์แบบนี้เหมือนกันนะแค่จำรหัสผ่านหรือรหัสลับผิดนิดเดียวอ่ะกลไกก็ไม่ตอบสนองเลยอ่ะ แปลกจังเลยครับคำพูดพวกนี้ มีคนบอกผมว่าแค่ทำแบบนี้ก็จะสามารถปลดปล่อยพลังที่ซ่อนอยู่ได้อ่ะ คนที่บอกเรื่องนี้กับผมหลังจากที่อ่านจบก็เอามือปิดตาแล้วก็ส่งเสียงร้องอย่างเจ็บปวดแต่หลังจากนั้นก็ได้รับดวงตาแห่งบาปที่สามารถแยกแยะมูลค่าของอัญมณีได้อ่ะ เอ่อ อาการแบบนี้ฟังดูคุ้นๆชอบกล โอ้ ในที่สุดก็เจอแล้วอ้าวผู้หญิงเหรอเนี่ยโทษโทษเอาใหม่เอาใหม่ไม่รู้ไงไอเราก็อ่านไปก่อนไม่รู้ว่ากล้องมันจะเปลี่ยนมุมเอาใหม่นะเอาใหม่นะ โอ้ในที่สุดก็เจอแล้วเจ้าเด็กโง่ทำไมถึงไม่อยู่ที่นี่ได้ล่ะ พ่อเธอหาเธอไม่เจออ่ะที่บ้านร้อนใจกันแทบแย่แล้วนะ ผมบอกเขาไว้แล้วว่าพอถึงเวลากินข้าวก็จะกลับไปเองอ่ะ จำเป็นต้องบอกมาม่าโคโค่รู้ด้วยหรือไงอะครับ นี่ยังจะเถียงอีก เด็กน้อยสองคนที่อยู่ข้างๆก็อย่ามัวเสียเวลาอยู่ข้างล่างเลยอยู่ต่อไปใครจะรู้ว่าจะมีอันตรายอะไรหรือเปล่ารีบขึ้นมาเร็วอ๋อคนนี้คือหมาม่าโคโค่พาออโค่กลับไปยังพื้นด้านบนและอธิบายให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย สิ่งที่เขาพูดน่ะเป็นแค่ความคิดเพ้อเจ้อของเด็กๆเท่านั้นแหละ สงสารพวกเธอจังที่ต้องเล่นตามน้ำไปกับเขาด้วยอ่ะแต่ก็ดีนะมีเพื่อนจูนิเบียวบ้าง เพราะเด็กคนนี้ ไม่ได้อยู่กับแม่มาตั้งแต่เด็กพ่อเขาตาก็ไม่ค่อยดี พอไม่มีคนสั่งสอนก็เลยดื้อเอามากๆฉันอะเป็นเพื่อนบ้านก็อยากจะช่วยเขาอยู่หรอกนะแต่เรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่อ๋อก็คือแบบเหมือนรับ รับเลี้ยงคอยช่วยดูแลเนาะเออ อย่างนี้นี่เองอ่ะฉันว่าแล้วเชียวแค่รวบรวมเศษหินสักสองสามชิ้นก็ได้รับพลังลึกลับอะไรนั่นน่ะจะมีเรื่องดีๆแบบนั้นได้ยังไงอ่ะเอ้ยม่อนแต่ถ้าเรามีเงินอ่ะเมียจะรักเรานะเดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์ไม่ได้หมายถึงกดกลุ่มดาวดิ ผมไม่ได้ดื้อนะ ที่ผมทำไปอ่ะก็เพื่อพ่ออ่ะ นี่เจ้าเด็กโง่ เธอไม่ยอมฟังคำแนะนำของคนที่รู้มากกว่าเธอครั้งเนี้ย ยังปลอดภัยดีแต่ถ้าวันหนึ่งเกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆมันก็สายเกินไปแล้วไม่ใช่เรื่องไงอืมจริงครับมาม่ามาม่าพูดถูกต้องมากไอ้ท่าก้งโค้งที่แบบก้มลงไปดูหลุมตอนแรกๆก่อนเราจะรับ quest ของไอ้เด็กคนเนี้ยคือถ้ากูเป็นเด็กเกเรหน่อยอ่ะกูเดินมากูไม่คุยนะกูถีบแม่งร่วงเลยเลยนะหัวทิ่มเลย <laughs> ท่าแม่งได้มากเลยเด็กแม่งก้งโค้งดูไม่แบบไม่สนรอบตัวเลยว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ เอาละเอาละเธอกลับไปกับฉันก่อนกันแล้วกัน ก็ได้ครับแต่ก่อนหน้านั้น เอ่อพี่สาวโมราพวกเนี้ยให้พวกพี่ทั้งหมดเลยนะ อย่างที่เราคุยกันไว้ไงเอ้ยไอเด็กนี้มารักษาสัญญาว่ะ พวกเธอรับไว้เถอะ จะให้เขาเป็นคนไม่รักษาคำพูดไม่ได้หรอกนะ ในเมื่อพูดขนาดนี้แล้วงั้นเราก็ไม่ปฏิเสธแล้วนะ อืมไม่แน่ว่าในอนาคตอาจจะต้องรบกวนพวกพี่อีกก็ได้ ครั้งนี้ล้มเหลวก็ไม่ได้หมายความว่าครั้งหน้าจะไม่สำเร็จหรอกนะ อ่ะเอ๊ะนี่มึงจะมาอีกเหรอ นี่เจ้าเด็กคนนี้นี่พูดต่อหน้ากูเลยนะเนี่ย มาม่าโคโค่ครับเราไปกันเถอะอย่าปล่อยให้คุณพ่อรอนานเลยพี่สาวผู้ใจดี ไว้เจอกันใหม่นะครับ อ่ะโอเค quest สั้นครับ ก็จบกันไปสำหรับ quest โลกอธิษฐานกับดวงดาวได้โมรามาประมาณ สองหมื่นห้าพัน หรือ สองหมื่นห้าพัน หรือเท่าไหร่นี่แหละเพราะว่ามันต้องรวมกับ เอ็กซ์ พี ที่ผมเกินมาด้วยแล้วมันกลายเป็นโมราแล้วก็สำคัญเลยคือ Primal Gem ยี่สิบ เม็ด แล้วก็รวมกับหีบข้างล่างด้วยนะเพราะว่าข้างล่างมันมีหีบ Luxurious อยู่แต่แกเราเก็บไปจำได้ไหม เบ็ดเสร็จก็สามสิบเม็ดอ่ะสามสิบห้าสิมี achievement อันนี้ด้วยครับ Achievement ที่เราได้มาตะกี้ก็คือ จงตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลง เอ้ยไม่ใช่ จงตื่นเถิดหัวแห่งราตรี แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะ กดรับ Achievement ไป เพราะงั้นสำหรับ quest นี้ก็เนื้อหาแค่นี้แหละไม่มีอะไรเยอะแยะ
ずいぶん走り回ったし、
เป็นอีกหนึ่งในสี่ quest ที่
そろそろ休もう。
ยังเหลืออยู่ของผม ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ตั้งใจมาดู หรือหลงทางมาดูโดยไม่ตั้งใจ
座って休憩。
เพราะว่าอัลกอริทึมของ YouTube มันนำพาให้เรามาเจอกันก็ตาม ถ้าหากว่าดูแล้วชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและช่องผมกันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อในคลิปหน้า คลิปต่อๆไป ซึ่งจะเหลือ quest โลกอยู่ราวๆสาม quest ไม่เยอะแล้วครับ และ quest ก็ไม่ยาวด้วย เดี๋ยวมาเจอกันครับผม